สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็อยู่กับช่อง Yaris Channel อีกแล้ววันนี้นะคะ พี่นะคะก็จะพาทุกคนนะคะ สอนเปิดหน้าเดสก์ท็อปของ Roblox กัน เย้ อย่างแรกนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะมาปุ่มตรงนี้เลยนะคะ ข้างบนสุดเลย ก็เขียนว่า Explorer Roblox in on Desktop App นะคะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะ แล้วก็กด Open เลย ก็ต้องรอโหลดสักครู่นะคะ สักพักเลย เดี๋ยวพี่จะขึ้นตัวอย่างในพอโหลดเสร็จเลยแล้วกันเนาะ โหลดเสร็จนะคะ หน้าจอมันก็จะเป็นประมาณนี้ แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่ คือหน้าจอมันก็จะของคนอื่นเขาจะโหลดเลยนะทุกคนแต่ว่าของพี่มันจะโหลดช้าหน่อย มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนนี่ นี่เลยแล้วก็แค่นี้นะคะ เราก็ได้แล้วนะคะนั่นสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ยาริด้วยนะสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนนะบ๊ายบาย จะบอกให้นะคะว่าวันนี้นะคะ มีสอนหาหูฟังฟรีด้วยแต่ว่า เดี๋ยวพี่นะคะก็จะที่พี่เคยบอกไปว่าพี่จะเล่นแบบแมปรถรางอะทุกคนพี่ขอยกเลิกอันนั้นนะคะ แต่ว่าจะมีสอนหาหูฟังฟรีแน่นอนนะคะ ในวันนี้ ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนนะบ๊ายบายบ๊ายบายงับทุกคนบ๊ายบาย